สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเดเมจิกจะมารีวิวนะคะ แว่นสั่งตัดงานของลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็น progressive นะคะ Blue Box Auto ค่าสายตาบนนะคะ ค่าสายตาบนจะอยู่ที่บวก 50 นะคะ แล้วก็ค่าสายตาอ่านหนังสือจะอยู่ที่บวก 225 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันเลย ตัวนี้ตัดเสร็จแล้วเตรียมรอส่งลูกค้าเลยนะคะ ของที่ร้านก็จะไปพร้อมกล่องแว่นนะคะ ผ้าเช็ดเลนส์แล้วก็บัตรรับประกันนะคะ แล้วก็ชุด test ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นขาอัจฉริยะนะคะ ขากางได้ 180 องศาเลยนะคะ ประมาณนี้ สีดำค่ะสีดำตัวนี้เดี๋ยวเรามา test เลนส์นะคะเรามา test เลนส์กันค่ะ ตัวนี้เราส่องไฟไปที่แผ่น test นะคะ ถ้าเราไม่มีเลนส์กันเอาไว้นะคะ เห็นไหมคะแสงมันก็จะไปกระทบกับสายดวงตานะคะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ แต่ว่าถ้าแสงผ่านส่องผ่านเลนส์นะคะ ไม่ทะลุลงไปข้างล่างเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว auto นะคะ คือออกแดดเป็นสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สีเขาจะเปลี่ยนไวประมาณไหนนะคะ V แล้วสีเปลี่ยนเข้มเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ เข้มเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ กันแดดกัน UV นะคะ กันแดดกัน UV ออกแดดเปลี่ยนสีด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเลนส์ progressive นะคะเป็นหรอ อันนี้สายตาบนนะคะ สายตาบน อันนี้สายตาข้างล่างค่ะ ตัวนี้จะไร้รอยต่อค่ะ เวลามองก็จะสบายตานะคะ โอเค เรา test เลนส์ประมาณนี้ ขอบพระคุณค่ะ